สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะเดินทางรอบๆ Kathmandu อีกหนึ่งวัน และวันสุดท้ายจะบินไปที่ลุมพินีครับ ที่แรกเจดีย์สยมภูวนาถ แลนด์มาร์คสำคัญใจกลางเมือง Kathmandu ครับ ไปเมืองบาตัน จัตุรัสปาตันดูบาสแควร์ครับ วัดประสุปตินาถ วัดฮินดูศักดิ์สิทธิ์ใจกลางเมือง Kathmandu ที่ยังมีการเผาศพอยู่ริมแม่น้ำอยู่เลยครับ วิหารมายาเทวี ที่ประสูติของพระพุทธเจ้า เมืองลุมพินีวัน
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่หน้าโรงแรมและกำลังจะออกไปเที่ยวรอบๆ Kathmandu โอเค รถมารอแล้ว ครับที่แรกที่เรามาคือ วัดลิงหรือเจดีย์ชวยัมภูวนาถนะครับ ก็เสียค่าเข้าคนไทย ห้าสิบรูปี ลิงเต็มไปหมดแล้วครับนะครับรอบ เดินไป ถึงแล้วครับ เจดีย์ชวยัมภูวนาถ ด้านหน้าเป็น วิวเมือง Kathmandu
วัดสยมภูวนาถหรือวัดลิง เป็นวัดสำคัญทางพุทธศาสนา ตั้งอยู่บนยอดเขาทางทิศตะวันตกของเมือง Kathmandu อายุกว่า สองพันห้าร้อย ปี จุดเด่นของที่นี้คือเจดีย์สยมภูวนาถ บริเวณยอดฐานจะมีรูปดวงตาของพระพุทธเจ้า ซึ่งชาวเนปาลมีความเชื่อว่าพระเนตรของพระพุทธเจ้ายังคงมองดูโลกมนุษย์
ครับ ตอนนี้อยู่ที่จัตุรัสปาตันครับ หรือว่าปาตันดูบาสแควร์ ที่นี่ได้รับ เป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกนะครับ บรรยากาศโดยรอบครับ สุดท้ายของวันนี้ครับ วัดประชุปฏินาค ทางเข้าอยู่ทางนี้เลย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปก่อน ครับ จบทริปสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับโรงแรมกันละ ไปหาของกินบริเวณโรงแรม แล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะไปที่ลุมพินีวันกัน ไปครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินภายในประเทศของเมืองกาฐมาณฑุนะครับ จะบินไปสนามบินไกรวะ ก็คือวันนี้เราจะไปลุมพินีกัน ตอนนี้ก็ อากาศค่อนข้างเย็นครับ เก้าองศา โอ้ ใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมง นี่ครับบรรยากาศรอบๆสนามบิน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องกัน ภายในสนามบิน ในประเทศของกาฐมาณฑุครับ สนามบินไปแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะ เรียกรถ ไปที่ลุมพินีกันต่อ
ออกมาด้านนอกสนามบิน เหมารถประมาณ สี่พัน รูปี หรือ หนึ่งพัน บาทไทยครับ ไปที่ลุมพินีและรอรับเรากลับประมาณ สอง ชั่วโมงครับ
ซื้อตั๋วเรียบร้อยครับ คนละเจ็ดร้อยรูปี คนไทย อ่า ข้างหน้านี้เป็นวิวิหารมายาเทวีแล้ว ครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกัน
วิหารมายาเทวี สถานที่สำคัญสำหรับนักแสวงบุญและเหล่านักโบราณคดีทั้งหลาย สถานที่ประสูติขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นหนึ่งในสี่สังเวชนียสถาน ที่นี่ยังมีเสาหินแห่งพระเจ้าอโศกที่สร้างขึ้นโดยพระเจ้าอโศกมหาราชเมื่อ สองร้อยสี่สิบเก้า ปีก่อนคริสตกาล เพื่อเฉลิมฉลองการแสวงบุญมาสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ทางตอนใต้ของเสาหินแห่งนี้มีสระศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อบุญสกันนิ ซึ่งเป็นที่ที่พระนางมายาเทวีได้ลงอาบน้ำก่อนที่จะให้กำเนิดเจ้าชายสิทธัตถะ จบทริปเนปาล ห้าวันสี่คืนแล้วครับ พบกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ